สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Business Model ไขความลับธุรกิจเติบโต คุณผู้ชมค่ะวันนี้พามาทำความรู้จักอีกหนึ่งบริษัทนะคะ บริษัท Light Tunneling จำกัดมหาชน เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านธรณีเทคนิค เช่น การขุดเจาะอุโมงค์ใต้ดิน และด้วยความที่เขาต้องมีความเชี่ยวชาญในระดับสูง ทำให้ปี 2563 ที่ผ่านมา เขาสามารถสร้างรายได้และกำไรได้สูงสุดเป็นประวัติการณ์ในรอบ 20 ปี นับตั้งแต่ตั้งบริษัทมานะคะ ผู้บริหารบอกว่าในอีก 2 ปีข้างหน้า เขาจะมีงานในมือแต่ระดับ 10,000 ล้านบาท อะไรคือโอกาสของเขา ดิฉันพาไปสัมภาษณ์ผู้บริหารกันค่ะ
คือปัจจุบันนี้เราทำได้แล้ว คือเราทำ margin ได้ เราทำ backlog ได้ แต่อนาคตจะเป็นอย่างไรเนี่ยก็ต้องให้มองไปดูในอดีตของเราที่เราเติบโตมาอย่างไร เราเติบโตอย่างมั่นคง ความสามารถความเชี่ยวชาญของเรา กำไรมันจะมาเอง
ทางด้านมูลค่าของตลาดที่เราทำอยู่เนี่ยมันเยอะขนาดไหนคะที่เป็นทางด้านของงานอุโมงค์ใต้ดินเนี่ยค่ะแต่ละปีแต่ละปีเยอะขนาดไหนคะ
อ๋อ คือ เราบางคนอาจจะถามว่าเราเอางานอุโมงค์เนี่ยเป็นตัวชูโรงแล้วเรามั่นใจได้อย่างไรว่าจะมีงานอุโมงค์ตลอด ทุกปี
ค่ะ
ก็ 20 ปีที่ผ่านมาเราไม่มีปีไหนเลยที่ไม่ทำงานอุโมงค์ เมื่อก่อนมาอาจจะมีบริษัทไม่กี่บริษัทและงานอุโมงค์นี่ก็เราทำคนเดียวตลอดนะตอนหลังมีโครงการใหญ่ขึ้น ผู้เล่นรายใหญ่ก็อยากจะลงมาเล่นด้วยนะเราก็เป็นพันธมิตรอันไหนที่เราเข้าไม่ได้เราก็ subcontractor ให้เขาเพราะมูลค่าที่เกิดขึ้นเนี่ยในอนาคตโดยเฉพาะ ในปีนี้ซึ่งจะมีโครงการใหญ่ๆ รถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายกำลังจะออกมานะครับมีอุโมงค์ทั้งหมด4อุโมงค์นะฮะ3สัญญา มีอุโมงค์ยาวทั้งหมด26กิโลนะครับมูลค่าประมาณ 15,000 ล้านไอ้ตัวนี้เนี่ย เรามั่นใจว่าเราจะมีส่วนได้รับงานนี้แน่นอนเพราะเราเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับเราเป็นผู้ที่ประสบการณ์มากที่สุด เรามั่นใจว่าผู้ที่ได้งานมา
อือฮึ
จะต้องมาหาเรา
ค่ะ
เราก็มีส่วนหนึ่งก็คือเราจะต้องไปจับคู่เป็น joint venture partner กับเขานะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราคาดหวัง
ค่ะ อือฮึค่ะ
นอกจากโครงงานที่เด่นชัยเชียงรายแล้วก็คงจะทราบข่าว โครงการ รถไฟโครงการอุโมงค์ถนนของการทางพิเศษแห่งประเทศไทย ที่จังหวัดภูเก็ตที่กระทู้ป่าตอง ซึ่งเป็นโครงการที่มีมานานเป็น10 ปีแล้วแต่ว่าเพิ่งจะมาสำเร็จในปีนี้ซึ่งคาดว่า จะมี TOR ออกมากลางปีนะครับ มีอุโมงค์โครงการที่ทั้งหมดมูลค่าประมาณ 14,000 ล้าน มีการก่อสร้างอุโมงค์ประมาณ 8,000 ล้าน เราคิดว่าเราน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเรามีงานอีกงานหนึ่งซึ่ง งานที่ในกรุงเทพเป็นการนำสายไฟฟ้าลงใต้ดินของการไฟฟ้านครหลวง นะที่มีนโยบายออกมา10 ปีแสนล้านเพื่อจะนำสายไฟฟ้าลงใต้ดินให้หมด นะก็ประมาณปีละหมื่นล้าน เราตอนนี้เราเป็นผู้เล่นในการไฟฟ้านครหลวงอยู่เรานำทำ ใช้วิธี pipe jacking และ directional horizontal drilling เพื่อนำสายไฟลงใต้ดิน นะเราเป็นผู้เล่นประจำอยู่เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะมีรายได้จากการไฟฟ้านครหลวงก็มีค่อนข้างสูง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าเราจะมี รายได้มาตลอดจากโครงการของรัฐนะครับ
ค่ะ มันยาวไปกี่ปีคะเมื่อสักครู่ที่คุณชวลิตพูดให้เราฟัง
10 ปีฮะ 10 ปีนี่มันผ่านไปแล้ว2 ปีก็เหลืออีก8 ปี
โอเค8ปีนี่
สำหรับกรุงเทพนะแต่ผมเชื่อว่าในโครงการในจังหวัดใหญ่ๆอย่างหาดใหญ่เชียงใหม่
ค่ะ ค่ะ
ภูเก็ตขอนแก่นพวกนี้ก็จะเอาลงสายฟ้าลงใต้ดินหมดตามโมเดลของกรุงเทพนะ
อื มค่ะ
ผมเชื่อว่าจะเป็นแบบนั้น
8ปีที่เหลือเนี่ยมูลค่า งานที่เราเนี่ยคาดว่าจะได้เนี่ยคือมูลค่าเท่าไหร่แล้วเราคิดว่าเราจะน่าจะได้สักกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ครับ ครับผมว่า ปีละเนี่ยเราคิดว่าน่าจะใกล้ๆพันผมว่าประมาณสัก 10% ปีละหมื่นละหมื่นใช่ไหมปีละหมื่นเนี่ยเราน่าจะมีสัก
หมื่นล้าน ค่ะ
10% นะ
10%ในแต่ละปี
ใช่ละปีฮะใช่ครับครับ
ค่ะค่ะก็คือพันล้านพันล้านไปอีก8 ปีข้างหน้าที่เราบอกเราจะได้
ครับประมาณ ใช่ครับ ดูครับ
ในอุตสาหกรรมนี้เขาแข่งกันด้วยอะไรคะเขาแข่งขันกันด้วยอะไรคะที่ลูกค้าจะเลือกเรา
คือเรื่องแรกก็หนีไม่พ้นเรื่องราคา ใช่ไหมฮะ แต่ว่า เรื่องสองความชำนาญความเชี่ยวชาญและคุณภาพนะเรากำลังจะโชว์เขา ว่าเรามีคุณภาพ ดี นะทำงานเสร็จเรียบร้อยไม่มีปัญหาไม่ต้องตามนะครับอันนี้เป็นส่วนประกอบสองกันหนึ่งนอกจากราคาแล้วต้องมีคุณภาพด้วยครับ
อืมค่ะซึ่งอันนี้เราทำได้ดีกว่ารายใหญ่หรือเปล่าคะ
เรามั่นใจว่าอย่างนั้นฮะ
ค่ะ
ครับ
เราเนี่ยอยู่ในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ
เวลาที่มันมาเป็นโปรเจกต์เนี่ยมันก็อาจจะมาไม่ตรงกันหรืออาจจะมาตรงกันหรืออาจจะไม่มาอีกไตรมาสหนึ่งก็ได้เรามีวิธีการบริหารจัดการในการที่จะมีรายได้อย่างสม่ำเสมอยังไงคะ
ครับถูกต้อง อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากเลยเรามีประสบการณ์ที่จะพูดได้ว่าอาจจะค่อนข้างจะเลวร้ายนิดนึงก็คือเมื่อปี61นะปี61แล้วเราได้งานเข้ามาหลายงานแล้วเราก็มั่นใจว่าปีนี้เราสบายแล้วแต่ปรากฏว่าถึงเวลาจริงเนี่ย
ค่ะ
ทางเจ้าของงานเรียกเราหลังจากเซ็นสัญญาเรียกเราเข้างานหลังจาก7 เดือนไปแล้วเซ็นสัญญาเดือนธันวาเรียกเราเข้างานเดือนกรกฎาช่วงนี้เราไปเตรียมก่อสร้างแคมป์เตรียมคนมาเรียบร้อยแต่เราเริ่มงานไม่ได้เพราะมีติดปัญหาเรื่องของการเวนคืนที่กับกรมป่าไม้นะฮะ
ค่ะ
เนี่ยทำให้เราเสียเวลาทำให้รายได้เราหายแล้วเราขยับตัวไม่ทัน
ค่ะ
นะครับเพราะว่ามีงานที่จะเข้ามาเพิ่มเราก็ไม่อยากรับเพราะเรามีงานคิดว่าเต็มมือแล้ว
อืม
แต่นี้ก็เป็นบทเรียนว่าเราจะต้องมีเอ็กซ์ตร้า ต้องรับงานเผื่อไว้อีกสัก1 หรือ 2 โครงการ นะครับเพื่อเป็นซับ buffer ในกรณีที่มีการผันผวน อันนี้เป็นนโยบายครับ
อืม ค่ะรายได้ปกติของเราเนี่ยจะอยู่ช่วงประมาณไหนคะกี่พันล้านคะ
ประมาณ 2,800 ถึง 3,000
อ๋อนี่คือปกติเลยนักลงทุนจะได้เห็นก็คือประมาณนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยบางปีเนี่ยเราก็ได้52ล้านปี60บางปีเราก็ติดลบบางปีก็130ล้าน
ใช่ครับครับ ครับถูกต้องครับใช่ครับ ครับ เอานี่เป็นกำไรมั้งครับ
ใช่อันนี้กำไรแล้วกำไรสุทธิแล้วมันจะอยู่ช่วงประมาณไหนที่นักลงทุนคาดหวังได้คะโดยเฉลี่ย
ครับใช่ครับครับ เรา
อดีตอันนี้อดีตค่ะ
ในอดีตประมาณแค่ประมาณ100 ล้าน ฮะ ประมาณ100 ล้านแต่ในอนาคตเรามองว่ามันจะมี200กว่าขึ้นไป
ค่ะ อา
กำไรนะครับกำไรฮะ
ค่ะค่ะค่ะและทีนี้
เนื่องจากเรามีงานมากขึ้นฮะ
อ๋อค่ะแล้วตัวที่เป็นอัตรากำไรสุทธิล่ะคะ
ของกำไรสุทธิ ปีไตรมาสที่3เนี่ยเรามีกำไรสุทธิประมาณ
ค่ะ
9% ซึ่งเป็น new high
อา
ซึ่งเมื่อก่อนนั้นเราทำประมาณสัก 5% หรือน้อยกว่านะแต่นี่เป็น new high เนื่องจากว่าเป็นงานใหม่และมีงานมูลค่า
อือฮึ
เยอะ
อืม
มีมูลค่ามากทำให้เรามีกำไรได้มากขึ้นนะครับ
ค่ะ ทีนี้เราจะเรียนถามนี่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอัตรากำไรขั้นต้นหรือว่าอัตรากำไรสุทธิเนี่ย
ครับ
การที่มันจะมีเพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับปัจจัยอะไรบ้างคะ
หนึ่งอันหนึ่งราคางานที่ได้มานะครับชัดเจนมากเลยถ้าเราได้ ราคามาดีนะครับกำไรก็จะมากขึ้นนะครับ นะถ้าได้ราคามาต่ำแข่งขันสูงมากราคาก็จะลดนะแต่ว่าเราสามารถจะทำงาน ราคาที่แข่งขันมาได้ให้ได้กำไรด้วยเนื่องจากความเชี่ยวชาญของเราเราสามารถจะรักษากำไรได้ไม่ขาดทุน และมีกำไรพอเพียงที่เราต้องการที่เราตั้งไว้ประมาณ
ค่ะ
<coughs> กรอสประมาณ 8-12% นะครับ
ค่ะ ทีนี้ถ้ามองใน3ปีข้างหน้าเนี่ยรายได้ของเราเนี่ยมันจะเติบโตมาจากอะไรบ้างคะ
หนึ่งงานอุโมงค์ รถไฟทางคู่
ค่ะ
นะครับสองงาน อุโมงค์ที่ภูเก็ตนะครับ สามงาน อุโมงค์ในกรุงเทพเอาสายไฟฟ้าลงใต้ดิน สี่งานอุโมงค์ประปาที่กำลังจะออกมา
อืม
นะครับ อันที่ห้าก็เป็นงาน Slope Protection งานของกรมทางซึ่งทุกปีเราจะมีรายได้ 200-300 ล้านตลอดเวลา
ค่ะ
นะเป็นงานรอบเร็วแล้วก็เคลื่อนที่เร็วทั้งภาคเหนือภาคใต้โดยเฉพาะบริเวณที่เป็นถนนที่เป็นภูเขา
อือฮึ
นะอันนี้เป็นรายได้นี่ว่าเป็นรายได้หลักของเรานะครับ
ค่ะซึ่งนี้รวมมาคือเป็นพันล้าน
มากกว่านั้นครับ
มากกว่านั้นประมาณปีหนึ่งประมาณสักเท่าไหร่คะ
ปีหนึ่งผมว่าเราตั้งเป้าไว้ปีหน้าเนี่ยเราน่าจะมีรายได้จากโครงการต่างๆนี่ประมาณ 3,600 ล้าน
อืม
ปี 64 นะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วมันโตทุกปีเลยไหมคะ
ครับเพราะว่าเรามอง backlog นะครับ backlog อย่างที่เราติดตามเนี่ยนะ สำหรับโครงการที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าเรามองว่า
ปีหน้าคือปี 64
ปี 64 เนี่ยเราจะมี
ค่ะ
backlog อยู่ประมาณ 7,000 นะครับ
อ๋อ ค่ะ
เราคาดว่าจากโครงการที่จะเกิดขึ้นนี้ นะ
Backlog 7,000เลยใช่ไหมคะ
ครับนะซึ่งจะรับรู้ภายใน2ปี นะครับ
อืมค่ะ ซึ่งเราจะต้องหาทุกปีใช่ไหมคะ
ครับเพราะว่าโครงการเหล่านี้มันก็ยังมันโครงการใหญ่ๆประมาณ4-5 ปี
ค่ะ
อย่างโครงการอุโมงค์ของเด่นชัยเชียงรายเนี่ยประมาณ 4-5 ปี
ค่ะเราไปรับงานต่างประเทศนี่เงินดีกว่าในประเทศไหมคะถึงว่า
ดีกว่าครับดีกว่าแน่นอน
margin ดีกว่า
ดีกว่าฮะเพราะว่าเมื่อ5ปีที่แล้วเนี่ย 90% เป็นเงินเป็นงานในต่างประเทศแล้วก็ลดลงมาในตอนนี้ เป็นเริ่มมีในไทยที่ 90% ที่เงินรายได้มาจากในเมืองไทย นะฮะมันดาวเลยคงจะกลับเข้ามาอีกทีนะผมว่า
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ปีหน้าเนี่ยจะกลับเข้ามาแล้วโดยเฉพาะในเรา
แสดงว่าเราโตนี่คือเราแข็งแกร่งในต่างประเทศมาก่อน
ถูกต้องครับ
แล้วก็ตอนนี้คือมารับงานในประเทศ
ถูกครับ
คือถ้าทุกอย่างมันเรียบร้อยเราก็จะกลับไปโต
น่าจะไปได้สองขาเราน่าจะไปได้สองขา
สองขาอีก
ที่ถูกเราควรจะต้อง balance เพราะว่าเรามีประสบการณ์หลังจากที่เราทำงานเสร็จที่ลาวแล้ว เราไม่ได้เตรียมมารับงานในไทยเลยเราต้องมาเริ่มใหม่รายได้ก็หายไปยวบเลยต้องมาบิวอัพใหม่ ก็เป็นบทเรียนเราจะต้องรับงานทั้งในไทยและต่างประเทศควบคู่กัน
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
นะฮะ ครับ
นั่นแสดงว่าถ้าเรามีโอกาสได้รับงานต่างประเทศเนี่ยตัวเลขอัตรา NP อะ Net Profit Margin ก็มีโอกาสขยับขึ้นได้สูงอีก
ถูกต้องครับ แน่นอนครับ
ตอนเนี้ยรายได้ของเราอะค่ะอยู่ที่ประมาณ ปีล่าสุด62เนี่ยอยู่ที่2,300
ครับ
เราเคยคิดจะ เห็นตัวเลขหมื่นล้านไหมคะรายได้
เรามองว่ามันต้องไปก่อนต้องไปทีละ step ครับ มัน
5,000 <laughs> ล้าน
ต้องมาจากนี้ก่อนต้องมาจาก backlog ก่อน
ค่ะ
คือเรา backlog เราอยากจะเห็น backlog ที่หมื่นล้าน
อ๋อตอนนี้ 7,000
backlog หมื่นล้านก็คือ 2ปีหรือ3ปีเนี่ยมันก็จะบอกเห็นว่าปีละเท่าไหร่เนี่ยเราอยากดู
ค่ะ
backlog ก่อนเรายังไม่อยากจะโตเป็นหมื่นล้านมันเริ่มจาก backlog มันแปลว่าเรา
ค่ะ ได้งานมาละ
มีการเตรียมตัวมีการเติบโตมันจะเป็นทีละ step ฮะเราไม่อยากก้าวกระโดดแบบนั้นนะเราไม่
ค่ะ backlog นี่จะเกิดขึ้นในอีก หมื่นล้านนี่จะเกิดขึ้นได้เห็น
ก็เนี่ยก็คือใน2ปีนะฮะ2 ปีข้างหน้านะครับ
2 ปีก็จะได้เห็น backlog เรา 10,000 ล้าน
ครับครับ ผมเราตั้งไว้ว่า backlog เรา 7,000 ที่เราตั้งไว้ปี
ค่ะ
64นะที่เรามองเห็นว่าเราน่าจะได้ 7,000 ละหลังจากที่หักลบ หลังงานที่เสร็จแล้วงานที่ไม่เสร็จ backlog สิ้นปี 64นี่ประมาณ 7,000 แต่ผมมองว่า 10,000 นี่ไม่น่าจะเกินกำลังที่เราจะได้เห็น
ในปี
นะ ครับในปี 64
ด้วยความที่ธุรกิจนั้นต้องมีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางนะคะ เป็นธรณีเทคนิค กูรูทั้งสองท่านของเรานะคะ จะมีการประเมินมูลค่าหุ้นอย่างไร วิเคราะห์โมเดลธุรกิจอย่างไร ติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ กลับเข้ามาช่วงนี้นะคะ เรามาวิเคราะห์ Business Model ของบริษัท RT หรือว่าบริษัท Light Tunneling จำกัดมหาชนนะคะ เขาบอกว่าบริการรับเหมาก่อสร้างงานวิศวกรรมโยธาและธรณีเทคนิคนะคะ กับกูรูประจำรายการของเราทั้งสองท่านค่ะ ดร.นิเวศ เหมวชิรวรากร นักลงทุนหุ้นคุณค่า และดร.วิสิต องค์พิพัฒนกุล นักวิเคราะห์หุ้นคุณภาพค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะก็ค่ะบริษัทนี้ก็เพิ่งเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้เมื่อประมาณปลายปีที่แล้วเองนะคะคุณวิสิตคะคุณวิสิตมองความพิเศษหรือว่าโมเดลการทำธุรกิจเขายังไงบ้างคะสำหรับ RT
อ่าใช่ครับ ครับ คือบริษัท RT นะครับ Light Tunneling เนี่ยเป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้างที่มีเรียกว่าก่อสร้างเฉพาะตัวนะครับก็คือพูดง่ายว่าบริษัทเชี่ยวชาญงานทางด้านก่อสร้างอุโมงค์นะครับและนะครับโครงสร้างอุโมงค์และโครงสร้างใต้ดินนะครับจะสังเกตนะครับว่างานของบริษัทส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการก่อสร้างอุโมงค์และโครงสร้างใต้ดินเนี่ยซึ่งประมาณ
ค่ะ ค่ะ
60% ของรายได้เขาเลยนะครับ งานก่อสร้างเขื่อนนะครับท่อใต้ดินต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นงานที่ว่าบริษัทมีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษนะครับ จะสังเกตนะครับว่างานของบริษัทส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับงานก่อสร้างใต้ดินนะครับโครงสร้างเขื่อนนะครับโรงไฟฟ้าพลังน้ำต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งก็คือเป็นส่วนประกอบรายได้ใหญ่ของบริษัทนะครับบริษัทเนี่ยบางทีก็รับเหมาทางตรงเลยนะครับรับเหมากับทางผู้ให้สัญญาสัมปทานนะครับก็คือรายได้มาจาก
ค่ะ
73% มาจากเรื่องของตัวรับเหมาตรงนะครับอีกประมาณ 25% เนี่ยมาจากรับเหมาช่วงก็คือถ้าบริษัท บางบริษัทเนี่ยที่ต้องการทำอย่างโรงไฟฟ้าพลังน้ำเนี่ยก็อาจจะมาติดต่อทางบริษัท Light Tunneling ในการที่จะ เป็นรับเหมาผู้รับเหมาช่วงนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คืออย่างนี้ครับว่ารายได้ต่อปีของเขาเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยแกว่งอยู่ระหว่าง 1.8 พันล้านถึง 2.4 พันล้านนะครับสิ่งที่ถ้าเกิดไปดูเรื่องลูกค้ารายใหญ่ของบริษัทเนี่ยจะสังเกตนะครับว่าในแต่ละปีเนี่ยจะมีลูกค้ารายใหญ่ที่ประกอบเป็นสัดส่วนที่ใหญ่นะครับของบริษัทเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับอาทิเช่นบางปีเนี่ยนะครับกรมชลประทานเนี่ยนะครับก็อาจจะประกอบเป็นรายได้ถึง 32% ถึง 45% ของรายได้ก็เลยนะครับหรือบางปีนะครับก็คือการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับก็คือประกอบเป็นให้โปรเจกต์เขาเนี่ยประมาณ 30-38% ของรายได้นะครับหรือบางปีเนี่ยบริษัทก็รับเหมา บริษัทที่ในการทำโรงไฟฟ้าพลังน้ำเนี่ยนะครับต่างๆเนี่ยนะครับก็คือตรงนี้เนี่ยก็ทำให้ตัวโครงสร้างรายได้เนี่ยของเขาเนี่ยขึ้นอยู่กับลูกค้าบางเจ้านะครับลูกค้ารายใหญ่บางเจ้านะครับฉะนั้นเนี่ยการวิเคราะห์นะครับของ Right Tunneling เนี่ยอาจจะต้องวิเคราะห์เรื่อง มากกว่าผู้รับเหมาทั่วไปนะครับเพราะผู้รับเหมาทั่วไปเนี่ยบางบริษัทเป็น turnkey นะครับแต่ของทาง
ค่ะ
Right Tunneling เนี่ยมีความเชี่ยวชาญในบาง area ในบางจุดนะครับที่บริษัทขนาดใหญ่นะครับอาจจะต้องจ้างเขาทำนะครับ
ก็เลยมีอยู่2อย่างคือตรงกับช่วงใช่ไหมคะที่ยากหน่อยก็คือเป็นรับเหมาช่วง
ใช่ครับครับ ใช่ครับครับ
ค่ะถ้าแต่ว่าในแง่ของความชำนาญเขาจริงๆเนี่ย
ครับ
อันไหนที่มันเป็นจุดแข็งของเขาคะ
ครับก็คือผมคิดว่าเรื่องเกี่ยวกับงานระบบใต้ดินนะครับอุโมงค์ใต้ดินนะครับโรงไฟฟ้าพลังน้ำต่างๆเนี่ยถือเป็นจุดแข็งของเขานะครับ
ใต้ดินนะคะ
จะสังเกตนะครับว่า พอเป็นจุดแข็งของเขาเนี่ยกำไรขั้นต้นเนี่ยของเขาเนี่ยกำไรอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยอยู่ระหว่าง 9-22% ก็ถือว่า
ค่ะ
ค่อนข้างสูงนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับผู้รับเหมาประเภท turnkey นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับก็คือว่า ตัวกำไรอัตรากำไรสุทธิเนี่ยบางปีเนี่ยอาจจะติดลบก็ได้นะครับบางปีติดลบ 3.45% นะครับบางปีก็จะบวก 9.5% จะสังเกตนะครับว่า เรื่องของอัตรากำไรขั้นต้นอัตรากำไรสุทธิมีการแกว่งแล้วนะครับมีการแกว่งขึ้นอยู่กับงานแต่ละปีที่โปรเจกต์ที่เขาได้รวมทั้งลักษณะที่เป็นเขารับเหมาโดยตรงหรือรับเหมาช่วงต่างๆนะครับ
ค่ะเขามีคู่แข่งขันเยอะไหมคะในอุตสาหกรรมนี้
คือณตอนนี้เนี่ยคือบริษัทนี้มีความชำนาญเรื่องเกี่ยวกับระบบอุโมงค์ใต้ดินนะครับงานโปรเจกต์ใหญ่ๆเนี่ยบริษัทค่อนข้างได้นะครับ
ค่ะ ค่ะก็ค่อนข้างชัดเจนนะคะอาจารย์นิเวศค่ะอาจารย์มองสำหรับ
ครับ
RT ยังไงคะในตัวของโมเดลธุรกิจเขาอะค่ะ
เขาค่อนข้างโดดเด่นคือรายได้อย่างอื่นเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงฮะรายได้ทำเขื่อนทำอะไรนะโรงไฟฟ้าอะไรต่างๆเนี่ย ขึ้นขึ้นลงลงมีโปรเจกต์ก็มีอะไรก็มีรายได้ไม่มีโปรเจกต์ก็หายไปเลยอะไรอย่างนั้นนะ
ค่ะ
แต่ส่วนที่เรียกว่า โครงสร้างใต้อุโมงค์และโครงสร้างใต้ดินเนี่ยเพิ่มทุกปีเลยฮะตั้งแต่700ประมาณ800เป็นพัน 1,400 1,600อะไรอย่างเงี้ย เท่าที่เห็นตัวเลขนั้นดีขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นปีไหนแสดงให้เห็นว่าเขาน่าจะเป็น specialist ทางด้านนี้คือรายใหญ่ต้องใช้งานเขาหรือว่าคนลูกนายจ้างเนี่ยต้องใช้งานเขาเพราะว่าก็คือคนที่น่าไว้ใจน่าเชื่อถือที่สุดอาจจะ competitive ที่สุดอะไรต่างๆพวกนี้นะเพราะว่าพวกนี้ที่มันเป็นส่วนของอย่างอื่นแล้วเกิดได้ผู้รับเหมาไม่ดีแล้วกลายเป็นว่าทั้งระบบหมดมั่วเลยอะไรไม่ได้ ใช่ไหมเพราะนั้นก็เขาก็ดี ค่อนข้างดีนะค่อนข้างดียกเว้นบางปีนะแต่ว่าโดยรวมเขาก็ยังไม่โตนะโดยรวมก็ทรงๆเนี่ยประมาณพันเท่าไหร่นะพันล้านกว่าพันกว่าล้านเนี่ย คือ 2,000 กว่าล้านเนี่ยนะ ก็ มาเรื่อยๆเนี่ยประมาณตรงนี้ นะ 2,000 กว่าล้าน
ค่ะ
ตลอด แต่ว่า ตัวที่ขึ้นตลอดก็คืออย่างที่ว่าอุโมงค์ใต้ดินเขาก็อาจจะหากินตรงนี้เป็นตัวที่ทำเงินก็นะแล้วก็ไปเรื่อยๆ แต่ว่าด้วย valuation ก็ไม่สูงนะและล่าสุดก็ดูเหมือนดีขึ้นเรื่อยๆนะกำไรดีขึ้นเรื่อยๆก็PE ก็ต่ำ 7-8 เท่าอะไรต่างๆเนี่ยนะ แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ย หากินได้และผมว่าในอนาคตก็ยังไปต่างประเทศได้ถ้าเขาจะไปนะแต่ว่าอย่างว่าเราก็ไม่แน่ใจไปต่างประเทศ complication มันก็เยอะขึ้น นะก็ ถ้าคุณจะเป็น specialist บางทีมันหากินได้มากกว่าใช่ไหมไม่จำเป็นต้องเจาะอยู่ที่ใดที่หนึ่ง
ค่ะ อืม
แล้วก็เรื่องของการ ขุดใต้ดินอะไรเนี่ยผมว่าโครงสร้างสมัยใหม่เนี่ยมันใช้เยอะขึ้นเยอะขึ้นใช่ไหมพวก รถไฟใต้ดินนู่นนี่ใช่ไหมอีกหน่อยอาจจะมีเวียดนามก็เปิดมากขึ้นที่อื่นเปิดมากขึ้น ยังมีตลาดที่น่าจะยังเติบโตได้นะ
ค่ะคุณสิทธิ์มองว่าหุ้นของ RT นี่ถ้าจะลงทุนนี่จะจัดเป็นหุ้นประเภทไหนคะ
เป็นหุ้นที่มีความ niche นะครับ specialist เฉพาะตัวครับ
อืมค่ะมีโอกาสเติบโตได้ในอนาคตไหมคะ
ครับ ถ้าเขาได้รับงานที่มีความ specialist จริงๆนะครับแล้วงานเรื่องเกี่ยวกับอุโมงค์ใต้ดินเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่เรียกว่า เขาต้องรับงานต่างประเทศด้วยนะครับไปต่างประเทศต่างๆเนี่ยนะครับตรงนี้ก็จะทำให้เขาได้ประโยชน์จากการที่เขาเป็น
ค่ะ
specialist ตรงนี้ครับ
โอเคค่ะก็คืออาศัยความเป็นจุดแข็งของเขานะคะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
มีโอกาสที่จะขยายการเติบโตได้คือในต่างประเทศ
ใช่ครับ
แต่ว่าในประเทศมันต้องขึ้นอยู่ว่ามีอุโมงค์ใต้ดินหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับครับครับผม
อันนั้นแหละเขาถึงจะมีรายได้ขึ้นมานะคะ
ครับ ครับผมครับ
อาจารย์นิเวศน์ล่ะคะถ้าจะลงทุนในหุ้น RT ควรที่จะประเมินมูลค่าหุ้นอย่างไรดีคะ
ผมว่าเขาเป็น specialist นะฮะเป็น niche แล้วก็จริงๆก็โตนะโดยเฉพาะส่วนที่เป็น niche ของเขาเนี่ยเขาโต แล้วก็ดูเทรนด์ว่าเขาก็สามารถรับงานโดยตรงมากขึ้นมากขึ้นนะในขณะที่งาน subcontract มันน้อยลง ก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าเขาโตขึ้นนะในแง่ของ status ในแง่ของการเป็นผู้รับเหมานะเพราะว่าปกติคนเป็นที่รู้กันว่าถ้าคุณรับตรงคือคุณใหญ่ ได้รับความน่าเชื่อถือคุณมีงานมากพอที่จะไปแข่งไป submit bid อะไรต่างๆได้ ถ้าคุณเคยรับงานใหญ่ไม่ได้นะนี่เขา ว่าเขาก็บิ้วไปเรื่อยนะแล้วก็ ในส่วนตรงนี้เนื่องจากมันเป็นส่วนที่ผมว่าโลกสมัยใหม่มัน ใช้ประโยชน์จากใต้ดินเยอะขึ้นนะเทคโนโลยีก็ดีขึ้นด้วยอะไรด้วย คนสมัยใหม่เนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยอะไรที่มันโลกหูโลกตาอยู่ข้างบนเนี่ย ไม่ชอบนะต้องลงใต้ดินอะไรต่างๆแล้วก็ผมว่าในเอเชียเราเนี่ยนะรอบบ้านเราเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่จะเริ่มมีนะเพราะว่าได้มากขึ้นมากขึ้นเขาก็บอกว่าเฮ้ยไม่เอาละ นะไอ้ถนนลอยฟ้าอะไรโลกหูโลกตาเนี่ย จะมาเขาจะไม่ให้สร้างละ ก็เป็นโอกาสนะเพราะว่าเขาไปได้นะอันนี้ถือว่า ก็โอเคนะสำหรับผมแล้วก็ด้วย valuation แบบนี้เนี่ย 2,000 กว่าล้านเนี่ย 2,000 เศษๆนี่นะ แล้วกำไรแบบ200 ล้าน200 200 กว่าล้านแล้ว PE ไม่ถึง 10นะส่วนไอ้เรื่องเงินธรรมดานะผู้รับเหมาเนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่อง อะไรนะ inventory พวกเขาเรียกว่าหนี้อ่ะแต่เป็นหนี้ที่แบบค้างอยู่อะไรอยู่ก็จะเบิกเงินได้อะไรได้
ค่ะ
ก็น่าจะโอเคแหละนะตรงนี้ก็โอเคยอมรับได้ ก็คือผมถือว่าโอเค
ค่ะ
fairly value นะ
ค่ะ
ใช้ได้
ค่ะ
แล้วก็แน่นอนมันมีความเสี่ยงข้างหน้ารับเหมาเนี่ยบางปีมันก็หลุดบ้างอะไรบ้างแต่ดูเทรนด์ดูอะไรต่างๆก็พอได้ครับ
ค่ะ
ถือว่า fairly value
ค่ะอาจารย์เป็นหุ้นประเภทไหนดีคะสำหรับ RT
ก็ต้องเป็น niche อะเป็น niche ทางด้านเกี่ยวกับ contractor ผู้รับเหมา
ค่ะ
นะที่เป็น specialist นะ ซึ่งผมถือว่ามี value มากกว่าผู้รับเหมาธรรมดา นะ
อ่าเอาละ
ถ้าเป็น niche
ค่ะเอาละค่ะค่อนข้างจะชัดเจนนะคะทั้งสองท่านที่วิเคราะห์หุ้นของ RT นะคะเพียงแต่ว่าคุณวิสิตบอกว่าโอกาสการเติบโตต้องตามดูนะคะว่าจะมีการแบบอุโมงค์ใต้ดินเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะแต่อาจารย์นิเวศก็มองนะคะว่าโอกาสในการรับงานต่างประเทศนั้นยังมีสูงค่ะด้วยความที่เขามีจุดแข็งก็คือเขาเป็น specialist หรือว่ามีความชำนาญเฉพาะด้านสองท่านก็เลยมองว่าถ้าเขาจะโตเนี่ยในตลาดต่างประเทศก็ยังเปิดโอกาสให้เขาโตได้อีกแล้วสองท่านก็มองนะคะว่าราคาปัจจุบันค่อนข้างจะสมเหตุสมผลนะคะอาจารย์นิเวศก็บอกว่าใช้ได้เลยนะคะอาจารย์บอกว่าคำว่าใช้ได้เลยนะคะสำหรับหุ้นตัวนี้ถ้าจะมีการลงทุนนะคะเพราะว่ามีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษเฉพาะตัวอยู่แล้วมีจุดแข็งของตัวเองนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะขอบคุณอาจารย์นิเวศแล้วก็ขอบคุณดร.วิสิตด้วยที่มาวิเคราะห์หุ้นของ RT ให้เราฟังกันขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับหุ้นที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ไม่ว่าในตลาดหลักทรัพย์หรือว่า MAI นะคะโอ้โหมีหลายร้อยตัวนะคะ 700-800 ตัวทีเดียวนะคะเราก็พยายามจะหยิบยกในแต่ละบริษัทมาวิเคราะห์โมเดลธุรกิจให้คุณผู้ชมนั้นได้เห็นนะคะว่าจุดอ่อนจุดแข็งก็คืออะไรแล้วก็การทำมาหากินของเขาจะสร้างการเติบโตให้เขาได้ในอนาคตหรือเปล่าเพื่อให้ท่านนั้นได้เลือกหุ้นอย่างมีคุณภาพนะคะติดตามรายการ Business Model ได้ทุกวันพุธเวลา 10:30 น.ถึง 11 น.กับดิฉันนวรัตน์ เจริญวพินและกูรูประจำรายการของเราทั้งสองท่านวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ